นะคะมาที่อีกคู่หนึ่งถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการคุกเข่าขอแต่งงานแต่อย่างใด
อืม
แต่ว่าความหวานไม่ได้น้อยไปกว่ากันเลยสำหรับคู่นี้ค่ะหมากคิม
อ
เอาให้เบาหวานทะลุกันไปเลยนะคะ
ื ม
ถึงแม้ว่าจะเจอข่าวด้านลบขนาดไหนเนี่ยก็ไม่ทำให้ความรักของคู่นี้สั่นคลอนได้เลยค่ะ
ครับ อา
คู่รัก MK หมาก-คิมควงกันออกงานรับทรัพย์แบบแพ็คคู่ พร้อมโชว์หวานร้องเพลงคู่สุดสวีท ยืนยันข่าวลือแม่หนุ่มหมากไม่ปลื้มแฟนสาวคนสวยของลูกชาย ไม่กระทบความสัมพันธ์เลยแม้แต่น้อย แถมยิ่งเจอมรสุมหนักเท่าไหร่หัวใจก็ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
แข็งแรงขึ้นไหม
แข็งแรงแข็งแรงอยู่แล้ว
แข็งแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นอ่าก็ก็เป็นปกติของมนุษย์ทุกๆคนนะครับเวลาเจอปัญหาเวลาเจออะไรก็นะครับก็ต้องทำตัวเองให้มันแข็งแกร่งขึ้นครับโลกนี้มันอยู่ยากครับผม ก็ถือว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะนะครับผมแล้วก็แล้วก็ค่อนข้าง
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ผ่านมาได้ทุกครั้งนะครับ
และเพราะการโต้ข่าวว่าแม่แค่มือลั่นกด unfollow อินสตาแกรมของคิมดูจะฟังไม่ขึ้น หนุ่มหมากก็เลยเตรียมจัดทริปพาหวานใจไปทำบุญ ร่วมกับครอบครัวกระชับความสัมพันธ์อีกครั้ง แถมยังเตรียมเกี่ยวก้อยกันไปเสิร์ฟดีกรีเลิฟให้หนักแน่นที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยละจ้า
ก็จะมีไปญี่ปุ่นนะคะไปไปชิมอาหาร เนาะมิชลินอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ครับ ไปเพิ่มน้ำหนักซะหน่อย เห็นช่วงนี้ผอมๆทริปนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
ทริปกิน
เอ่อทริปกินเราก็อาจจะอาจจะมีแบบเอ่อไลฟ์อะไรเงี้ยบอกว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วใครวันหลังถ้าใครตามมาอะไรเงี้ย
ให้คนแบบว่าเกลียดเล่นๆว่าเราลงอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เออให้คนหมั่นไส้เล่นๆ <laughs> ครับผม
งานนี้รับรองงบไม่บาน เพราะเพื่อนของหนุ่มหมากดูแลจัดการให้ทั้งหมด ส่วนแฟนๆ ก็รอดูภาพหวานๆได้ทาง อินสตาแกรม ซึ่งทั้งคู่จะรวบรวมมาไว้ในโฟโต้บุ๊กด้วย แถมแววว่าอาจจะมีการไลฟ์เสิร์ฟความหวานกันสดๆ ให้คนโสดได้สำลักน้ำตาลตายกันระนาวเลยละจ้า